สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งานนี้มีเสียว ประยุทธ์ต้องแย่งชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกับอุ๊งอิ๊ง หญิงสาวคราวลูก ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผ่านด่านศาลรัฐธรรมนูญในวาระ แปด ปีไปได้ในเดือนสิงหาคม ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าการต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นการสู้กันระหว่างพลเอกประยุทธ์กับอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเมื่อจับกระแสการไลฟ์สดของอาปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ยิ่งลักษณ์ตอบคำถามที่ว่าอยากกลับมาเป็นนายกอีกสมัยหรือไม่นั้นว่าหมดยุคแล้วเป็นยุคของคนรุ่นใหม่แล้วเด็กรุ่นใหม่มีความสามารถส่วนใครเป็นนายกต้องฟังเสียงประชาชนว่าอยากได้ใครมาบริหารประเทศไทยมีคนที่มีความรู้ความสามารถมากส่วนตัวเองไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนอยากช่วยเหลือพี่น้องเพราะไทยเป็นประเทศบ้านเกิดเรามีความรักความผูกพันแม้ตัวจะอยู่ไกลใจอยู่ประเทศไทยตลอดเวลา เด็กรุ่นใหม่เป็นใครไม่ได้นอกจากอุ๊งอิ๊งนี่แหละเธอจึงไปปรากฏตัวในที่ประชุมพรรคเพื่อไทยมากขึ้นต้องไม่ลืมว่าแม้พรรคเพื่อไทยจะอ้างตัวว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยก็จริงแต่อำนาจในการตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่สมาชิกในพรรคแต่อยู่ที่ทักษิณคนเดียวการขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็มาจากการเคาะของทักษิณหมอชลน่านน่าจะอายุมากกว่าอาปูซะอีกดังนั้นจึงตัดหมอชลน่านออกไปจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีได้เลย แม้ว่าทักษิณจะถูกอัปเปหิจากวงการเมืองไปแล้วแต่ต้องยอมรับว่าทักษิณยังเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยที่ต่อเนื่องมาจากพรรคไทยรักไทยและพรรคพลังประชาชนที่ถูกยุบไปแล้ว อำนาจการตัดสินใจจึงอยู่ที่ทักษิณคนเดียวทักษิณรู้สึกผิดหวังตั้งแต่การดันนายสมัครสุนทรเวชคนนอกตระกูลมาเป็นนายกรัฐมนตรีจากนั้นจึงผลักดันน้องเขยสมชายวงศ์สวัสดิ์และน้องสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีในเวลาต่อมา แม้การเลือกตั้งครั้งที่แล้วทักษิณจะวางแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไว้สามคนเป็นคนนอกตระกูลทั้งหมดตั้งแต่สุดารัตน์เกยุราพันธ์ชัชชาติสิทธิพันธ์ชัยเกษมนิติสิริก็เพราะทักษิณรู้อยู่แล้วว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้ให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นตอนที่โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยก็หันไปสนับสนุนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเพราะรู้อยู่แล้วว่าแพ้กันตั้งแต่ในมุ้งเป็นการทำพิธีกรรมให้เสร็จไปเท่านั้นเองไม่แปลกหรอกที่เมื่อมีการเสนอร่างกฎหมายลูกเพื่อรับรองบัตรเลือกตั้งแบบสองใบพรรคเพื่อไทยจึงพยายามผลักดันเพื่อให้คนนอกเข้ามาแทรกแซงพรรคได้ก็เพื่อหวังให้ทักษิณสามารถเข้ามาจัดการพรรคได้แบบเปิดเผยนั่นเอง แม้ทักษิณพูดหลายครั้งแล้วว่าจะวางมือทางการเมืองอยากกลับมาเลี้ยงหลานแต่จริงๆทักษิณรู้ตัวว่าเขาวางมือจากการเมืองไม่ได้จำเป็นต้องมีพรรคการเมืองเพราะอนาคตของเขาขึ้นอยู่กับอำนาจต่อรองหากพรรคของเขาสามารถถือครองเสียงข้างมากและเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วโอกาสที่จะกลับบ้านก็สูงขึ้นและครั้งนี้ทักษิณน่าจะสรุปบทเรียนจากยุคของยิ่งลักษณ์แล้วว่าต้องหาวิธีการดีกว่าวิธีออกกฎหมายลักหลับเพราะถ้าทำแบบนั้นจะมีประชาชนอีกฝั่งออกมาคัดค้านแน่ทักษิณจะกลับได้อย่างไรนั้นเราไม่รู้ความคิดของทักษิณแต่เห็นได้ว่าในระยะหลังเขาแสดงออกเหมือนมีความมั่นใจว่าจะได้กลับบ้านมากขึ้นทักษิณก็มีเส้นสายที่ยังคงวางไว้เพื่อต่อรองกับผู้มีอำนาจถ้าเราย้อนไปมองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยรักษาชาติที่ถูกยุบไปแต่สิ่งที่ทักษิณมองเห็นคือการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ที่ท้าทายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มากขึ้นแน่นอนว่าคนรุ่นใหม่เหล่านั้นได้รับการสนับสนุนอย่างเปิดเผยจากพรรคก้าวไกลของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจทักษิณก็น่าจะรู้ว่านี่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้พรรคของเขามีอำนาจต่อรองเพราะถ้าจะสกัดพรรคก้าวไกลไม่ให้เติบใหญ่ต้องพึ่งพาพรรคของทักษิณที่มีฐานเสียงเดียวกันเท่านั้นภัยที่กำลังท้าทายระบอบของรัฐและกลุ่มคนที่เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ที่กำลังขยายตัวมากขึ้นนั้นอาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้ทักษิณมีอำนาจต่อรองมากขึ้น ถ้าพรรคเพื่อไทยได้รับการเลือกตั้งเข้ามาด้วยเสียงข้างมากอาจไม่เอาพรรคก้าวไกลเข้ามาร่วมรัฐบาลโดยผลักให้พรรคก้าวไกลเป็นพรรคฝ่ายค้านแม้จะอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันแต่หันไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรคอื่นที่พร้อมจะร่วมกันกับทุกฝ่ายอย่างภูมิใจไทยและชาติไทยพัฒนาคนอย่างทักษิณไม่โง่หรอกที่จะไม่รู้ว่าพรรคก้าวไกลจะเป็นฝ่ายรัฐบาลของประเทศนี้ไม่ได้สิ่งที่กล่าวมานี้มีความเป็นไปได้สูงมากที่พรรคเพื่อไทยจะกลับมาเป็นใหญ่เมื่อเปลี่ยนมาใช้กติกาแบบบัตรเลือกตั้งสองใบและเป็นการนับคะแนนแบบพรรคไหนยิ่งได้คะแนนเยอะได้สสเขตเยอะยิ่งจะได้สสบัญชีรายชื่อเยอะไม่ใช่การนับคะแนนแบบจัดสรรปันส่วนที่พรรคที่ได้สสเขตมากจะไม่ได้สสบัญชีรายชื่อตอนนี้ใครต่อใครก็คิดเหมือนกันหมดว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยจะได้เสียงข้างมากแน่แม้ว่าครั้งที่แล้วจะได้เสียงข้างมากเหมือนกันแต่ไม่สามารถรวบรวมเสียงสสได้เกินครึ่งจึงต้องเป็นฝ่ายค้านแต่ครั้งนี้พรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลในปัจจุบันเกิดความแตกแยกไม่ได้เข้มแข็งเหมือนการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว และแม้จะมีเสียงของสวที่มีอำนาจเลือกนายกอยู่แต่ทักษิณคงเชื่อว่าถ้าสามารถรวบรวมเสียงสสได้เกินครึ่งสวก็ไม่น่ากล้ายกมือให้เสียงข้างน้อยเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นรัฐบาลก็ไม่สามารถบริหารประเทศได้ที่สำคัญการเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ในยุคการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจแม้จะส่งผลกระทบเหมือนกันทุกประเทศทั่วโลกแต่พลเอกประยุทธ์ก็ถูกตั้งคำถามถึงศักยภาพและความรู้ความสามารถในการบริหารบ้านเมืองจนทำให้ความนิยมของพลเอกประยุทธ์ลดลงมากจากการเลือกตั้งครั้งก่อนโดยเป็นผลสำรวจของโพลหลายครั้งที่ปรากฏชัดว่าเสื่อมลงไปมาก แต่แม้พรรคของทักษิณจะกลับมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ในอนาคตก็ใช่ว่าจะกลับมาได้ง่ายๆอย่างที่บอกไว้แล้วว่าจะใช้แผนเดิมที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เคยทำก็จะถูกประชาชนคัดค้านทางออกที่ยังพอมองเห็นคือรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่โดยใช้พรบรื้อฟื้นคดีอาญาแต่ต้องไม่ลืมว่าตั้งแต่มีกฎหมายฉบับนี้มาไม่มีใครสามารถรื้อฟื้นคดีได้สำเร็จมาก่อนเพราะลองคิดดูสิว่าจะเอาอะไรไปหักล้างคำพิพากษาของศาลฎีกาที่มีองค์คณะถึงเก้าคนได้แถมต้องกลับมาติดคุกก่อนแต่เอาเถอะถ้าทักษิณกล้าส่งลูกสาวที่รักลงมาเดิมพันทางการเมืองจริงเป้าหมายของทักษิณก็น่าจะสูงมากเพราะมันเสี่ยงเหมือนกันที่ลูกสาวที่รักอาจจะต้องลี้ภัยการเมืองเหมือนพ่อและอาอีกแต่ทักษิณน่าจะชั่งใจแล้วว่าถ้าลูกสาวจบลงเหมือนตัวเองและอาปูอีกจะเป็นอะไรไปเพราะเห็นแล้วว่าประเทศนี้ไม่ได้ขับไล่กันให้จนตรอกไม่เช่นนั้นคงไม่ปล่อยให้ทักษิณและยิ่งลักษณ์หนีไปได้ดังนั้นเลือกตั้งครั้งหน้าเราอาจจะได้ดูลุงตู่แย่งชิงนายกรัฐมนตรีกับหญิงสาวคราวลูก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ